วันนี้รัฐบาลได้พัฒนาระบบประกันสุขภาพด้วยระบบการรักษาพยาบาลผู้ป่วยในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินที่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงให้สามารถเข้ารับบริการจากโรงพยาบาลทุกแห่งทั้งภาครัฐและเอกชนที่ใกล้ที่สุดได้ทันทีโดยไม่ถูกทวงถามสิทธิ์ก่อนรักษาทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะได้รับการบริการสาธารณสุขที่จำเป็นอย่างรวดเร็วมีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันโดยได้เริ่มดำเนินการทั่วประเทศมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2555 ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการฉุกเฉินได้อย่างมีคุณภาพปลอดภัยรวดเร็วมากขึ้นมีผู้ป่วยฉุกเฉินเข้ารับบริการแล้วในโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศรวม 32,344 คน
เจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเนี่ยอันนี้จะไม่ถูกถามอะไรครับต้องช่วยเหลือก่อน